ใหม่ว่ายังไง หลังโดนดราม่ารำคาญแทนตัวเอง ดาวิ เรียกได้ว่าช่วงนี้ขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นดราม่าไปหมดเลยสำหรับนางเอกซุปตา ใหม่ดาวิกา ทั้งเรื่องราวในอดีตที่ถูกขุดมาแฉ มาวิพากษ์วิจารณ์สนั่น รวมถึงประเด็นที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ว่าทำไมคนรำคาญที่ใหม่เรียกตัวเองว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดาวิ นางต้องเรียกตัวเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดวกใช่ไหมถึงพอใจพวกหล่อน จากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันเสียงแตก ล่าสุดได้เจอสาวใหม่ที่งานอีเวนต์ เจ้าตัวก็ได้เปิดใจว่า ถ้าไม่อยากเรียกใหม่ไม่อยากเรียกดาวิ เรียกที่รักก็ได้นะคะ ส่วนตัวไม่งงที่มีดราม่าหนูโอเค แต่ขำมากกว่าเราไม่ได้เครียดว่ามองว่าขำๆอาจจะเพราะเขาอคติกับเราไปแล้วมากกว่าเราเข้าใจทุกคน มองเป็นสีสันสร้างรอยยิ้ม ตอนนี้ทำอะไรก็ผิด ยอมรับว่ามีเครียดบ้าง เพราะมันกระทบจิตเจ็ดต่อในอยู่วงการมานานก็ตาม เจออะไรมาก็เยอะและวันนี้เราไม่ใช่เด็กแล้วรู้หมดทุกอย่าง เราไม่แข็งแรงหรอก แต่เวลาจะช่วยทำอะไรให้ดีขึ้น คนรอบข้างช่วยและ support รู้ว่าเราเป็นยังไงก็พอแล้วเรื่องภายนอกเราไปบังคับปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ไม่ท้อแต่เหนื่อยใจนิดหน่อย ส่วนเรื่องการดำเนินคดีใหม่บอกว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไปดีกว่า ส่วนเรื่องตรงนั้นค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไร